ยังครับ ผมไป remap มาแล้ว1 2 3 4แรงแต่ เกียร์4ไม่แรงเป็นเพราะหนึ่งเลยครับการ remap ที่น้องไปทำมา ไม่ตรงกับย่านรอบเครื่องแรงม้าและแรงบิดของเครื่องยนต์2การ remap ที่น้องไปทำมาไม่ตรงกับอัตราทดหรือเบอร์สเตอร์ของเครื่องยนต์3การ remap เป็นที่น้องไปทำมาตำแหน่งไฟตำแหน่งรอบเครื่องยนต์ตำแหน่งย่านกำลังมันไม่ตรงกันแล้ว ฉะนั้นรถเกียร์1เกียร์2เกียร์3มาเป็นเกียร์เบาครับลากฟาด พอมันลากแรงมันก็รับแรงอู้ แรงเว้ยเปลี่ยนมาแรงเว้ย พอเหยียบเกียร์4เป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ overload ที่เป็นอัตราทดสุดท้ายแล้ว มันหนักพอเตะปั้งมันจะไม่ข้ามรอบแล้วเอา 3,000 เดี๋ยวเปิด connect ให้ดูเลยถ้าไม่ 3,000 ไม่เปิด connect ให้ดู แล้วจะให้รู้ว่าเวลามันเตะเกียร์แต่ละย่านเนี่ยมันรับรอบเครื่องลงเท่าไหร่ พอรถน้องอัตราทดเยอะไฟแก่น้ำมันบาง หรือสเตอร์เล็กก็แล้วแต่พอเปลี่ยนเกียร์ปั้ง มันหล่นไปอยู่รอบต่ำซึ่งไม่มีแรงม้าไม่มีแรงบิดแล้วก็ไต่ไม่ไปด้วย อ่ะพอไต่ไม่ไปอ๋อ มันก็จะไปอยู่กับตารางไฟแก่ ไม่ข้ามรอบน้ำมันบางพอมีความร้อนก็ไม่เดินแล้วครับ remap มัน remap ก็คือการจูนกล่องนั่นแหละ remap ก็คือการจูนกล่องจะกล่อง stand กล่อง remap ก็คือการจูน remap ก็จะทำยากหน่อย นะเสร็จแล้วปุ๊บ พอน้องๆไปทำ3เกียร์แรกมันแรงครับ อย่างสายสุพรรณเนี่ยเวลา test รถมัน test ถนนยาว ถนนมันยาวลูกค้าตัวเราเองหมอบได้เต็มที่ความเร็วสูงมากฉะนั้น ไอ้ remap แล้วเร่งดีขึ้นแรงสุพรรณทำไม่ได้ครับ มันต้องมี GPS ที่มันเพิ่มขึ้น หรือมีอัตราเร่งที่ชัดเจนขับขี่สนุกและได้ความเร็วเพิ่มขึ้นตามส่วน